งานวิจัยใหม่พบอาการท้องเสียเป็นอีกหนึ่งอาการของการติดเชื้อโควิด -19 ในบางรายที่มีอาการไม่หนักไม่มีไข้เลยไม่มีอาการทางระบบทางเดินหายใจทำให้เขาไม่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อโควิด -19 เกิดการแพร่กระจายเชื้อไปให้คนอื่นได้ งานวิจัยฉบับใหม่ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองอู่ฮั่นที่รักษาคนไข้ที่ติดเชื้อโควิด -19 แต่ไม่มีอาการหนักพบว่า 100 คนมี 58 คนที่ท้องเสีย และจะมีอาการท้องเสียได้ตั้งแต่วันแรกยาวไปจนถึงวันที่ 14 เฉลี่ย 5 วัน 1 ใน 3 ของคนที่ท้องเสียไม่เคยมีไข้เลยทำให้เข้ารับการตรวจช้ากว่าคนที่มีไข้ คนที่มีปัญหาระบบการย่อยอาหารจะใช้ระยะเวลาในการกำจัดเชื้อไวรัสโควิด -19 ออกจากร่างกายได้นานกว่าคนทั่วไป เฉลี่ยแล้วจะใช้เวลาประมาณ 41 วัน และยังตรวจพบเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่ในอุจจาระของคนที่มีความผิดปกติของระบบทางเดินอาหารได้ถึง 73% วิธีการกำจัดเชื้อไวรัสออกจากระบบทางเดินอาหารต้องด้วยการรับประทานอาหารประเภทไฟเบอร์ ในช่วงที่ระบบภูมิคุ้มกันที่ลำไส้อ่อนแอต้องเพิ่มปริมาณของโปรไบโอติกและพรีไบโอติกด้วย ไฟเบอร์ดีท็อกในท้องตลาดมีเยอะแยะมากมายแต่พรีไบโอติกที่มีประสิทธิภาพสูงสุดปรับสมดุลระบบภูมิคุ้มกันในลำไส้และมีความทนทานที่สุดต่อน้ำย่อยและกรดในระบบทางเดินอาหาร คือไซโลโอลิโกแซคคาไรด์เท่านั้น คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบการย่อยอาหารที่ผิดปกติแบบเฉียบพลัน โดยที่ไม่มีอาการไข้หรือไม่มีอาการทางระบบทางเดินหายใจ ควรไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 นะคะ